ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาชั้นป.1 วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะนักเรียน ค่ะ การอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะนักเรียน เราทุกคนนะคะต้องการเป็นคนดีนะคะ เพราะทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของผู้พบเห็นด้วย การทำความดีทำได้ทุกที่นะคะ แม้อยู่ในโรงเรียน โดยการปฏิบัติตัวเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนค่ะ ค่ะ สมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะคะนักเรียน เมื่ออยู่ในโรงเรียน เราก็ควรปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนดังนี้นะคะ 1ค่ะ ให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูนะคะ 2 กตัญญูกตเวทีต่อครูนะคะ ไม่คุยกันในขณะที่คุณครูสอนนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 กล่าวสวัสดีเมื่อพบกัน แล้วก็ขอบคุณเมื่อได้รับการช่วยเหลือหรือขอโทษเมื่อเราทำผิดนะคะ 4 ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ เช่น แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ 5 มีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ 6 มีความรับผิดชอบส่งการบ้านตรงตามเวลานะคะ 7 เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ 8 ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เช่น ยอมรับผิดเมื่อตัวเองทำผิดนะคะนักเรียน ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ เมื่อสมาชิกของโรงเรียนนะคะ มาอยู่ร่วมกันก็ต้องปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ เราก็จึงควรร่วมกัน เราก็ จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ 1 นะคะ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ทั้งในห้องเรียนแล้วก็ในโรงเรียนนะคะ เช่นกีฬาสีค่ะ งานปีใหม่ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 แบ่งกลุ่มทำงานนะคะ แล้วก็แบ่งหน้าที่รับผิดชอบค่ะ เช่นมีการเลือกหัวหน้ากลุ่มนะคะ แบ่งหน้าที่ของสมาชิกนะคะ แต่ละคน ทำนะคะ 3 เลือกหัวหน้าห้องค่ะ โดยเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ เช่น เสนอชื่อนะคะ คนที่ต้องการแสดงความคิดเห็นเนาะ แล้วก็ พูดอย่างมีเหตุผล แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็น การตัดสินใจของเสียงค่อนข้างมากด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ มีทั้งหมด3หน้านะคะ ให้นักเรียนเปิดนะคะ หน้า 66 67 แล้วก็ 68 นะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกับคุณครูใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ